หัวแซลมอนได้พี่น้องนะอืมอ่ะ อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับมากับบรรยากาศทงนาคือเก่าพี่น้องเอาบรรยากาศทงนามาฝากพี่น้องนะครับ มื้อนี้อยู่ทงนาแต่บ่แม่นอาหารอีสานพี่น้อง <laughs> ได้อาหารทะเลเป็นปลาปลาทะเลล่ะพี่น้อง ได้แซลมอนนะพี่น้องเนาะ เป็นหัวมันนะครับ นี่หัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ได้มาสี่หัวพี่น้องเป็น ต้มแซ่บต้มยำหัวปลาแซลมอนนะพี่น้องเมืองอู้ จัดมาจัดหนักจัดเต็มหัวใหญ่ๆมาให้พี่น้องเมืองเลยครับ ได้มาสี่หัวต้มแซ่บๆเลยพี่น้อง เป็นต้มใส่บักขามเปียกนะพี่น้องต้มแบบต้มแซ่บต้มยำ ผักแก้มมามายำเด่นกับเป็นบักแตง บักเขือบักถั่วฝักยาวพี่น้องต้นหอม ปลาแซลมอนกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง <laughs> เบิ่งว่าสิเข้ากันบ่ ว่าแซ่บเลยล่ะเฮ็ดเองพี่น้องต้มมาใหม่ๆฮ้อนๆเลย ครับแต่ก่อนที่แซ่บนะครับ ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันนะครับเปิดต้อมรับรส แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้สนับสนุนให้แก้คาวตามแล้วก็บ่ได้แนะนำให้แก้ข้าแก้คาวตามนะพี่น้องเด้อมันเป็นความชอบส่วนตัว ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับอย่าว่ากันเด้อ คือ อ่ะ โอ้มาอ่อนๆเลยเด้อพี่น้อง เอาสดลงกัน แต่ยังบ่ทันสุดพี่น้อง ต้มมะเผ็ดอยู่เด้แต่ว่าอยากสิแบบ นี่พี่น้อง เอาจักหน่อยเนี่ยนี่นี่ละนี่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  เอา หอมหอมกับพริกพริกป่นพี่น้อง ก่อนที่แซ่บนะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอีแอบแซ่บเลยได้พี่น้องเด้อถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตามหรือกดไลค์หรือบ่ทันได้กดแชร์ให้ก็กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวก็มาฮ้อนพี่น้องนี่ หนึ่งไม้ใหม่ๆเลย <coughs> เปิดน้ำปิดน้ำได้พี่น้องได้ลม มาลุยลุยลุยเลยโอ้มาพี่น้องมามามา โอ้จำกันละดอกแรก อืม โอ้หอมไปกล้วยดิ อืม หันหัวไปพี่น้องมันก่อนเนี่ย เอาเนื้อมาหัวเลยพี่น้อง สดน้ำ อืม อืม มาหอนเลยพี่น้อง อ๋อ มันอู หัวยังหอนอยู่เลยพี่น้อง ต้มมาหอน อ๋อ อือหือมึงพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ อืม ตักกับพริกป่นน้ำ โอ้ เขาทาพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย มาพี่น้องมามา อืม แซลมอนลงทงพี่น้องเอ้ย อืม ของแท้พี่น้องแซ่บ อืม เลือกกินเลยบัดนี้ โอ้แซ่บตัวเนาะ อืมสมองมัน อู้ อืม อืม บน อืม ตามันพี่น้อง อืม ตาปลาแซลมอนพี่น้อง อืม มาอ่อนๆเลยนะครับ โอ้ย ทีเดียวเลยครับ อือหือ ลมหายแล้วเปิดไปเลย คุยเอาเนื้อปลาแซลมอนได้พี่น้องเด้อ จุ่มกับน้ำ สุดยอดเลยครับ อืม แดด อืม อืม ตอนแรกบ่มีแดดได้พี่น้องเด้อเอา ลุยสู่แดด ลองมึง เออแบบนี้หอมพริกป่นเลยพี่น้อง ตาผมตำพริกใส่หลายอยู่เลย มา เมื่อกี้ฝนตก อย่าว่าบ่มีแดดนะพี่น้องนะ บ่เป็นปัญหาอะไรพี่น้อง แดดสำนีบ่เป็นปัญหา ลุย โอ้โห มีแต่เนื้อ มาลุยแดดนำกันพี่น้อง อืม อืม หัวแซลมอนได้พี่น้องนะอืมเอา อืม อืม เด็ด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  อืมเนื้อตามัน อืม อืม แดดพี่น้องแดด บ่เป็นหยัง แดดกระแซบ เมื่อกี้มันห่มนะพี่น้องเนาะ เอา จัดกลางแดดนี่แหละแจกเพื่อเอา ต้มกับฮ้อน นั่งพาแดดกับฮ้อน มา โอ้ข้างในมันยังฮ้อนอยู่ โอ้ แซ่บรสสับพี่น้อง เนื้อแก้มมัน โอ้เนื้อไหล เมื่อกี้มันไม่ได้แดดเลยพี่น้อง <laughs> เอา ว่ากันไป ลมนะ อืม ช่วงกระดูกอ่อนมันพี่น้อง อืม โอ้นั่งว่าสินั่งเย็นๆ <laughs> เอาว่ากันไปพี่น้อง โอ้แต่ว่าแซ่บ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ <coughs> ฮ้อนพี่น้องฮ้อนแดด แต่บ่ลุกดอก เนาะแซ่บๆโอ้ ตอนแรกคือจังมีห่มอยู่ หอมพริกป่นเลยพี่น้อง เนื้อลายไป อ่าโอ้มีแห้ง โอ้ว่าใหญ่ๆ เนื้อหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอด ดูดสมองก่อน อืม อือ อย่าหัวอย่าว่าหัวมันบ่มีเนื้อนะครับ เนื้อเต็มเลย อืมเบิ่งพี่น้อง เนื้อมัน ว้าว <laughs> ตากแดด ว้าว อืมเนื้อหลายอยู่พี่น้อง อืม เอา สองหัวนี่บ่ทันแตะดอกพี่น้องโอ้แดดมันฮ้อนน้ำแหม ครับครับ อันนี้บ่แล้วทีมนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อบ่แล้วทีมหรอกว่าสิแค่อีกหัวหนึงก็เลยว่า ต้นนี้เนื้อมันก็ได้กินอยู่ ก็เลยสองหัวนี่เก็บไว้พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้กินต่อนะครับ กินให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่ก่อน เสีย มันเจอ <laughs> ตอนแรกมันมันห่มเลยพี่น้องเสียหลักแล้วเอากินให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่ก่อนเจอแดดเข้ามาอะไรนะพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับวันนี้พาพี่น้องมาแสบครับ ต้มยำหัวแซลมอนนะครับจัดมาสี่หัวใหญ่ๆพี่น้องอุ้ยแสบหัวมีแต่เนื้อมีแต่แสบเลยพี่น้องโรยแต่พริกป่นนี่หอมเลย ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ก็คือเก่านะพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเอียบแสบถ้าเขามารับชมแล้วบ่ท่านได้กดให้นะครับก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ